สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile TH อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาจัดอันดับผู้รักษาประตูนะครับที่top 100นิยมใช้กันนั่นเองครับต้องบอกเลยว่ารอบนี้นะครับมีการกระจุกตัวมากๆเลยนะครับที่ 1 ที่ 2 เบียดกันสูสีมากเลยนั่นเองนะครับจะมีใครบ้างนั้นไปชมกันเลยครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่จะเปลี่ยนจากสายฟรีนะครับผมเป็นสายสนับสนุนเกมนะครับผมพี่ป๊อปมีร้านแนะนำนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองครับมีบริการเติม FIFA Mobile เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมรับเติมทุกแพ็คทุกราคาในเกมนะครับผมราคาถูกเกม 10-20% นั่นเองครับผมสะดวกปลอดภัยใช้เวลาเติม 5-15 นาทีเท่านั้นครับและทุกการเติมมีใบเสร็จไม่โดนแบนไม่โดน refund แน่นอนและที่สำคัญครับเจ้าของร้านใจดีมากๆเลยนะครับผมลิงก์เพจร้านพี่ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถไปช็อปกันได้เลยนะครับโดยอันดับ 5 ร่วมนะครับมีอยู่ 5 คนเลยนั่นเองครับซึ่งคนแรกนั่นก็คือเอ็ดวินฟานเดอร์ซาครับร่าง Icon Prime นะครับ overall 98นะยังมีคนนิยมใช้อยู่นั่นเองนะครับซึ่งมีคนใช้แค่ 1 ทีมเท่านั้นเองครับในอันดับ 5 นั่นเองนะครับสำหรับเอ็ดวินฟานเดอร์ซาร่างนี้นะครับก็อาจจะตก meta ไปแล้วนะแต่ก็ยังมีคนใช้อยู่นะครับเนี่ย stat ก็ประมาณนี้เลยนะครับนะรู้สึกว่าผู้รักษาประตูในปัจจุบันเนี่ยจะ stat สูงกว่าฟานเดอร์ซาเยอะแล้วนั่นเองนะครับแต่ว่าฟานเดอร์ซา Icon Prime ยังไงก็คือ Icon Prime นั่นเองนะครับและอันดับ 5 คนที่ 2 ครับราคาดีมากๆเลยครับ40 ล้านนะครับไม่สามารถที่จะลงไปได้มากกว่านี้แล้วนั่นเองครับนั่นก็คือนิกโป๊ปนะครับจาก Exchange นั่นเองนะครับนิกโป๊ปร่างนี้ครับมีผู้ใช้งานอยู่ 1 ทีมนั่นเองนะครับและอันดับ 5 ร่วมคนที่ 3 ครับนั่นก็คือแคชเปอร์ชไมเคิลนั่นเองครับ skill boost ของแคชเปอร์ชไมเคิลก็จะเป็นการรับลูกนะครับก็จะแปลกๆนิดนึงนะฮะจากทีมชาติเดนมาร์กครับนะมาดู stat กันนะฮะเนี่ย stat ถือว่าสูงแล้วนะครับในร่างบอลโลกนั่นเองครับโดยในเรื่องของการพุ่งตัวครับ126ครับการควบคุมตำแหน่งนะครับ126การตอบสนองครับ129การรับลูก123การเตะครับ125ครับปฏิกิริยา128นั่นเองครับ สูง189เซนติเมตรครับคุณสมบัติคือร่างกายแข็งแรงแล้วก็เล่นเพื่อทีมนั่นเองนะครับสำหรับแคชเปอร์ชไมเคิลครับและอันดับ 5 คนที่4ครับนั่นก็คือเมนดี้นั่นเองครับ skill boost เป็นการตอบสนองนะครับจากทีมชาติเซเนกัลนั่นเองครับเพิ่งตกรอบไปเมื่อคืนนี้นั่นเองครับมาดู stat คร่าวๆของเมนดี้นะฮะเนี่ยครับก็ stat อยู่ที่120 ขึ้นไปเลยนะครับสำหรับเมนดี้ครับข้อดีคือสูง 197เซนติเมตรครับเกมรุกเกมรับกลางครับคุณสมบัติคือความเป็นผู้นำนั่นเองครับสำหรับเมนดี้นั่นเองนะครับมูลค่าณปัจจุบันอยู่ที่ 6 ล้านนั่นเองครับและคนสุดท้ายครับนั่นก็คืออีเคคาซิยาครับ skill boost เป็นในเรื่องของการตอบสนองนะครับจากเรียลมาดริดนั่นเองนะครับสำหรับคาซิยานะครับ stat นี่ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะในปัจจุบันนะหมายถึง stat นะเนี่ย130นี่น่าจะสูงที่สุดแล้วนะฮะนะ127 134 130แต่ว่าอาจจะลองปีเตอร์เชมิเคิล109นั่นเองครับด้วยความสูงของคาซิยา182เซนติเมตรครับดังนั้นเนี่ยความนิยมก็เลยไม่ค่อยนิยมมากสักเท่าไหร่นั่นเองครับเพราะว่าเกมนี้เน้นผู้รักษาประตูที่สูงนั่นเองนะครับคุณสมบัติพิเศษก็คือในเรื่องของการขว้างลูกไกลนั่นเองนะครับและอันดับ4ครับคนต่อมานะครับนั่นก็คือมาร์ติเนสนั่นเองครับสำหรับมาร์ติเนสครับ skill boost ก็เป็นในเรื่องของการตอบสนองครับจากทีมชาติอาร์เจนตินานั่นเองนะครับ stat ของมาร์ติเนสนะครับก็อยู่ช่วงประมาณสัก120 ขึ้นไปนั่นเองนะครับถือว่าโอเคนะในร่างกิจบอลโลกนะครับสูง 195 เซนติเมตรครับคุณสมบัติคือร่างกายแข็งแรงความเป็นผู้นำขว้างลูกไกลแล้วก็เล่นเพื่อทีมนั่นเองนะครับถือว่าคุณสมบัติให้มาเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะสำหรับผู้รักษาประตูนะโดยปกติที่เห็นนะคือแบบไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับแต่ว่ามาร์ติเนสนี่ก็ถือว่าแจ่มอยู่เหมือนกันนะครับในเรื่องของพลังแฝงนั่นเองนะครับมีผู้ใช้งานอยู่2ทีมนั่นเองนะครับและอันดับ3ครับนั่นก็คือมานูเอล นอยเออร์นั่นเองครับ skill boost ของนอยเออร์ครับก็คือ number one นั่นเองครับจากทีมชาติเยอรมนีนั่นเองนะครับในเรื่องของ stat ของนอยเออร์ครับอยู่ที่ประมาณ120 กลางๆเลยนะถึงเกือบเกือบ130นะครับเนี่ยครับ stat นี้ถือว่าสูงมากๆเลยนะฮะ stat ในเรื่องของเกมรับหรือว่าการรับนั่นเองนะครับนะจุดเด่นของนอยเออร์ครับน่าจะเป็นการออกบอลนะการเตะอะไรพวกนี้130อะไรการออกบอลนะครับที่น่าจะสูงสุดนะครับนะจากที่พี่เคยดูมานะครับสูง 193 เซนติเมตรครับคุณสมบัติที่ให้มามี 3 อย่างคือความเป็นผู้นำขว้างลูกไกลแล้วก็ตัวต่อตัวนะครับผู้รักษาประตูนะครับตรงนี้นะครับเป็นคุณสมบัติที่ไม่มีใครเหมือนจริงๆนะดังนั้นเนี่ยใครที่ใช้นอยเออร์จะรู้ดีครับว่าคุณสมบัตินี้เป็นยังไงครับซึ่งพี่ไม่เคยใช้นั่นเองนะครับซึ่งนอยเออร์ร่างนี้นะครับมีผู้ใช้งานถึง4ทีมนั่นเองนะครับและอันดับ2ครับนั่นก็คือเอ็ดวินฟันเดอร์ซาครับร่างไอคอนอีเวนต์นั่นเองนะครับสำหรับฟันเดอร์ซาร่างนี้ครับ skill boost ก็คือ number one ครับเป็นไอคอนจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนั่นเองนะครับในเรื่องของ stat ของฟันเดอร์ซานะครับเนี่ยครับก็อยู่ที่ประมาณ120 ต้นๆนะครับประมาณนี้ครับ122 124 อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับมีข้อดีในเรื่องของความสูงครับคือสูง 197 เซนติเมตรครับคุณสมบัติมีอย่างเดียวเลยคือขว้างลูกไกลนั่นเองนะครับซึ่งร่างนี้นะครับฟันเดอร์ซาร่างนี้นะครับมีผู้ใช้งานถึง43 ทีมเลยนะครับนี่มากระจุกกันอันดับ1อันดับ2นี่แหละนั่นเองนะครับและอันดับ1ณปัจจุบันนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับว่านั่นก็คือทีวงกูตัวนั่นเองครับ skill boost ก็คือในเรื่องของการตอบสนองนะครับจากทีมชาติเบลเยียมนั่นเองนะครับสำหรับกูตัวนะครับก็ขึ้นชื่อในเรื่องของการเซฟอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะร่างไหนนะครับแต่ว่าร่างใหม่เนี่ยก็ได้รับความนิยมอันดับ1เลยนะครับทั้งที่เพิ่งเข้ามาไม่กี่วันนี้นั่นเองนะครับในเรื่องของ stat ของกูตัวนะครับอยู่ที่ประมาณ125 130 128ครับรู้สึกว่าคาซิยัสก็จะสูงกว่าเป็นบางอันนะประมาณนี้นะครับแต่เกมนี้นะครับในเรื่องของ stat นี่สำคัญรองน้อยกว่าความสูงนะสูง199เซนติเมตรนะครับ คุณสมบัติก็คือขว้างลูกไกลนั่นเองนะครับซึ่งกูตัวนะครับมีผู้ใช้งานถึง45ทีมเลยนะฮะนั่นก็หมายความว่าครึ่งต่อครึ่งเลยนะฮะของ top 100นั่นเองนะครับเรามาเสริมเพิ่มให้อีกนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับปีเตอร์เชไมเคิลนะครับนะซึ่งคิดว่าในช่วงท้ายกิจกรรมอีเวนต์นี้นะครับคนจะใช้ชไมเคิลเยอะขึ้นนั่นเองนะครับสาเหตุที่คนใช้เยอะขึ้นนะครับหนึ่งก็คือราคาไม่แพงแล้วนะครับนะสายฟรีก็สามารถที่จะได้นะถ้าเดินแต้มนะครับมาที่ลีกใดลีกหนึ่งนะโดยเฉพาะลีก CD นะครับนะสามารถที่จะเคลมชไมเคิลได้นะครับถ้าเดินในลีกเดียวอย่างเดียวเลยนั่นเองนะครับนะชไมเคิลร่างนี้นะครับราคาช่วงท้ายนะอาจจะไม่แพงอย่างที่คิดนะครับนะอาจจะไม่เกิน100ล้านนะครับนะ ในเรื่องของ stat ชไมเคิลนะครับเนี่ยอยู่ที่ 130 136 นะ น่าจะสูงที่สุดแล้วนะครับนะ เมื่อกี้มองดูคาซิยาสูงแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับชไมเคิลเนี่ยสูงสุดแล้วนั่นเองนะครับชไมเคิลร่างนี้นะครับมีความน่าใช้อยู่เหมือนกันนะ อาจจะไม่มีในเรื่องของขว้างลูกไกลนะฮะแต่ว่าในเรื่องของความสูงนะครับคุณสมบัติอื่นๆนะครับก็โอเคนะ พอชดเชยกันได้นะครับนะแต่ถ้าใครที่เล่น head to head ก็จะรู้ว่าการขว้างลูกไกลเนี่ยเป็นคุณสมบัติที่ควรจะมีใน head to head ของผู้รักษาประตูนั่นเองนะครับ แต่ชไมเคิลร่างนี้ก็พอใช้ได้อยู่นะทดแทนได้อยู่นะครับนะ เน้นความเหนียวไว้ก่อนนะ โอเคครับสำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผู้รักษาประตูนี่แบบกระจุกตัวมากๆเลยครับ อันดับ 1 อันดับ 2 นี่กินไปแบบจะ 90 ทีมแล้วนะ <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าแล้วกันครับสำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ